สวัสดีค่ะ ตอนนี้กี้กับโอป้าเนี่ยเราอยู่กันที่ร้านจิ้มจุ่มนะคะ จิ้มจุ่มเจ้าประจำของโอป้าเลย ก็อยู่แถวๆสถานทูตเกาหลีค่ะ มีใครเคยมาทานที่นี่แล้วบ้างคะ
หรือว่าใครนะคะที่อยู่แถวนี้แต่ว่ายังไม่เคยแวะเข้ามาลอง ที่แนะนำเลยนะคะที่นี่เนี่ยน้ำจิ้มเขาอร่อยมากๆค่ะ
Oh, is there we've been there? This is Nissan style.
คอหมูย่าง
미역국 왜? 찜, 좀, 찜, 좀.
<laughs> อร่อยมากๆอ่ะ
얼마?
ในขณะที่ทานข้าวอยู่นะคะ โอป้าก็หาข้อมูลจากยูทูบเบอร์ค่ะ คนเกาหลีว่ามาเมืองไทยเนี่ยเขาไปทำอะไรกันที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็ไปเจอช่องช่องหนึ่งค่ะ ก็คือพี่เขาเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ผู้ชายนะคะ คนเกาหลี ก็คือไปที่พัฒน์พงศ์ค่ะ ก็ไปช้อปปิ้ง แต่ว่าที่นั่นเนี่ยจะเป็นของเอ่อเกรด เอ เนาะ ก็เหมือนแบบพวกแบรนด์เนมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีของฝากกุ๊บกุ๊บกิ๊บกิ๊บ ซึ่งโอป้าแกไม่เคยไปอะไรแบบนั้นเลย แกก็เลยบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอลองไปหน่อย เผื่อว่าจะไปแบบไปเจออะไรน่ารักน่ารักจะได้ซื้อไปฝากเพื่อนๆที่เกาหลีค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงพัฒน์พงษ์แล้วนะคะ ที่นี่ร้านค้าร้านขายเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะคะ ก็แต่ละร้านเนี่ยสินค้าก็จะซ้ำๆกันค่ะ มีเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกานะคะ แล้วก็มีกระเป๋าแบรนด์เนมนะ ใครที่อยากแบบอยากช็อปอยากอะไรก็ที่นี่น่าจะตอบโจทย์นะคะ โอป้าก็เดินได้สักพักหนึ่งค่ะ แกก็บอกว่าเอ่อไม่ค่อยใช่ไลฟ์สไตล์ของแกสักเท่าไหร่ค่ะ เราก็ไม่รู้จะไปที่ไหนกันแล้วนะคะทุกคน ก็เลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวเรานั่ง บี ที เอส ไปลงกันที่สยามค่ะ ก็จะไปเดินเล่นสยาม แล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปหาซื้อของกันที่ เอ็ม บี เค ต่อค่ะ
Next station
มาพูคง
มาบุกง เอ็ม บี เค
Green curry.
Green curry น้ำพริก
No need?
ต้มยำกุ้ง โอ้โอป้า ที่
Ah, small big.
Small. สวัสดีค่ะ I look so tired.
วันนี้ก็เรียกได้ว่าเดินทั้งวันไม่เกินจริงนะคะทุกคน ก็คือเดินตั้งแต่เช้าเลยค่ะ จนตอนนี้ก็ประมาณสักสี่ทุ่มแล้วนะคะ ก็หลังจากกลับมาถึงโรงแรมนะคะ โอป้าก็คือเริ่มรู้สึกว่าแบบหิวนะคะ ก็อยากจะขอเดินเล่นตามแบบว่าถนนนะคะ เผื่อว่าเจอเซเว่น เจอร้านค้าร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะได้แวะกินค่ะ แต่ก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนประมาณสักจากโรงแรมนะ เดินมาเนี่ยก็เกือบ สามสิบ นาทีนะคะ ทุกคนครึ่งชั่วโมงเลยอะ ก็มาเจอร้านร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านที่แบบ บรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็มีน้องหมานะคะ คอยต้อนรับ เราก็สามารถที่จะ entertain เราได้ด้วยนะคะ บวกกับ เอ่อ น้ำดื่มเย็นๆจากทางร้านนะคะ ทุกคนก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ